สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับการ์เด้นนะครับ วันนี้ครับก็มาในสภาพอากาศการกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับการ์เด้นนะครับวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันแล้วทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศอะไรทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศอะไรทุกคนนะฮะ จอนนี้ทุกคนนะครับสภาพอากาศวันนี้ทุกคนเป็นเวลาเที่ยงแล้วทุกคนนะครับ แต่ดูเวลาดีนะครับหกโมงแล้วสิบแปดนาฬิกาแล้วด้วยนะแปลว่าน่าจะสิบหกโมงเย็นแล้วล่ะนะครับ ตอนเช้ากับตอนนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตอนเช้าทุกคนนะครับ นะฮะทุกคนนะครับไม่ไม่มีเลยสักก้อนหนึ่งนะครับมองดูตรงไหนนะครับ เวลามองดูแล้วนะครับ เห็นแค่นี้คือเห็นแต่แดดเห็นตัวดวงอาทิตย์ที่ส่องแดดมาถึงเรานะครับ นะครับ โลกเราอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้นะครับ ถึงแม้ถ้าโลกเราเย็นนิดเดียวก็ ก็ยังดีกว่าให้อากาศมันร้อนๆร่างกายจะได้เราร่างกายจะได้มีความเย็นๆไง นะครับ นะครับ แต่ที่โลกอยู่ไกลโลกให้เกินไปนะครับ นะครับ ทำให้โลกเราเย็นได้นะครับ จากคาดการณ์ว่าอีกสองร้อย ห้าสิบจากนะครับจากการ ในอนาคตอีกสองร้อยห้าสิบล้านปีข้างหน้าน่ะทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกเราจะเหลือเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกส่วนอีก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะล้มตายไปจนหมด พ้นจากความร้อนที่สูงขึ้นมาก ด้วยเหตุเป็นภาวะโลกร้อนความสว่างของดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้น และขนาดที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แทบจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และอุณหภูมิที่สูงขึ้นด้วยนะครับก็ส่งผลทำให้ ดวงอาทิตย์ของเรานะครับ ร้อนขึ้นนะครับทำให้โลกของเราได้รับความร้อนมากขึ้นด้วย นะครับ แล้วเวลาฝนตกทีก็อาจจะ ตกหนักตกนานนะครับในพื้นที่ที่มีความชื้นนะครับ หรือในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีฝนตกมาก่อนอาจจะกลับมาเป็นฝนตกหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างมากในอีกอนาคตนะครับ ในอีกหนึ่งล้านปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไงฝน เวลาฝนตกมันจะเป็นยังไงในอีกหนึ่งล้านในอีกหนึ่งล้านปีข้างหน้า ยังคงเป็นเหมือนเดิมไหม โลกเรายังคงเป็นเหมือนเดิมไหมในอีกหนึ่งล้านปีแล้วเราจะทำยังไงกันล่ะในอีกหนึ่งล้านปีของเรา เรายังไม่แน่ใจนะทุกคนแต่สภาพอากาศวันนี้นะครับ ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะครับ นะครับ นะครับ วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย เออนะครับ จะวางไว้ตรงไหนดีเนี่ย วางตรงไหนก็วางไม่ได้เลย วางไปก็ล้มทิ้งไปเฉยๆ โอเคนะทุกคนนะครับ เราก็จะนะฮะทุกคนเอาวางตรงไหนที่วางถนัดนะครับ สภาพอากาศนะครับ ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับ เมื่อกระแสลมในชั้นบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ ทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆได้หรือกระแสลมเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันที่มีอากาศแดดออกนะครับ เช่นฤดูหนาวนะครับ หรือวันที่อากาศมันสดใสนะครับ ก็เป็นวันนั้นที่จะบรรยากาศที่มันดีๆนะครับ แต่ในแต่ในระยะแต่ในระยะหนึ่งปีหรือระยะสามฤดูกาลนะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจส่งผลต่อสภาพอากาศนะฮะทุกคนเวลาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อากาศแดดออกไปยังวันที่ที่มีฝนตกหนักนะฮะทุกคนนะครับ ฝนตกหนักขนาดไหนก็ ดูได้เลยนะครับ มันหนักมากๆนะครับ โอเคนะครับ บางที่ตกหนักจนน้ำแทบจะ ท่วมเลยนะครับ หรือบางที่เนี่ย ท่วมประมาณ หนึ่งสองชั้นได้นะครับ นะครับ นะครับแปลว่าเนี่ยนะครับ แต่โชคดีที่จังหวัดกรุงเทพมันไม่ได้เป็นเหมือนต่างจังหวัดนะครับ เพราะต่างจังหวัดมันเป็น ภูเขาแต่ภูเขามันก็ไหลลงมาด้วยนะครับ และอย่างนั้นคือ มันไม่มีแม่น้ำเหมือนจังหวัดกรุงเทพของเรา แม่น้ำกรุงเทพมันใหญ่ไง นะครับ ดังนั้นเวลาที่มันเกิดสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมาก็ มีโอกาสที่มันจะท่วมง่ายกว่าจังหวัดในกรุงเทพอีกนะครับ ภาคเหนือนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับ บางที่ที่ท่วมแล้วกำลังจะทำความสะอาด กลับต้องมาท่วมอีกนะ ที่น้ำที่มันต้องมาท่วมอีกรอบสองนะ แล้วว่าจะเป็นยังไง นะครับ ถ้าหากรอบที่สองมันไม่หนักกว่ารอบแรกก็โชคดีไปนะครับก็จะได้ ทำความสะอาดได้ดีขึ้นนะครับ แต่ไงนะครับ ปีนี้นะครับ ฝนตกหนักกว่าปีที่แล้วนะครับ และปริมาณฝนคาดว่ามากกว่าปกติสักเล็กน้อยนะครับ หรืออาจจะมากกว่าปกติประมาณ สักประมาณประมาณสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ โอเคเลยนะครับ นะครับ ส่วนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ หนักที่สุดของประเทศไทยแล้วแหละนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับ วันนี้อัปเดตทั้งหมด สิบสาม นาทีนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวอัปเดตได้ถึง สิบสี่ นาทีครึ่งนะครับ แล้วก็จบ นะครับ ว่า YouTube เขาลงได้สูงสุดสิบห้านาทีนะ เขาอนุญาตนะครับ ลงได้สูงสุดสิบห้านาที นะฮะทุกคนนะครับวันนี้ดูเอามีมีเมฆแล้วนะครับเมฆเกิดแล้วนะครับแล้วมาทีก็แทบจะครึ้มเลยนะครับแต่วันที่ตอนตอนเช้าน่ะ แดดออกใช่ไหม นะครับ แปลว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมีความรวดเร็วแล้ววันนี้วันที่หกด้วยนะครับวันที่เจ็ดกับแปดนะ เป็นวันอีกสองวันสุดท้ายนะครับนะครับ สามวันสุดท้ายก่อนเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ เตรียมตัวเตรียมเอาใจได้เลยนะครับเตรียมใจได้เลยนะครับ จะเข้าสู่ฤดูหนาวในอีกสามวันข้างหน้านะครับ แต่เวลาที่เหลือก็อาจจะค่อยๆ drop ไปบ้างนะครับ จากการอัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ เจ็ดนาทีผ่านไปแล้วนะครับสภาพอากาศก็ยังคง มีการ นั่นอยู่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมีการถ่ายภาพนิ่งนะทุกคนนะครับเราจะไม่ถือมือถือไปมานะครับ เราจะถ่ายภาพนิ่งหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วนะครับวันนี้อัปเดตไปเลยยาวๆสิบสามนาทีนะครับ ถ้าจะดีหน่อยก็ต้องอาจจะต้องมีไอเสาอะไรที่เอาไว้เวลา เสาเวลาจับตั้งมือถือเวลาจะถ่ายคอนเทนต์อะไรก็ จะได้มีเสากั้นเวลาทำเหมือนกับเวลา เวลาจะ เอาที่ตั้งมาถ่ายไลฟ์สดประมาณนั้นนะครับ นะครับ แต่บ้านเรายังมียังมีแค่แบบที่ตั้งมือถือให้มันแบบจับได้เฉยๆแบบ แบบที่มันสามารถตั้งได้เฉยๆแบบเราไม่ต้องไปถือมันอะ หรือไม่ก็หาเคสที่มันแบบมีที่ตัวตั้งมือถือได้ก็อาจจะดีหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ อยากสะดวกแบบไหนก็เอาเลยนะครับ ถ้าถ้าสบายที่สุดก็คือต้องเอาไอ้นั่นน่ะนะครับ แต่ต้องปรับขนาดอักษรให้ใหญ่หน่อยนะครับเพราะเวลาเราตั้งไว้ไกล ตัวขนาดมันจะเล็กไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งเล็กนะครับ ตอนนี้นะครับแดดออกมาแล้วนะทุกคนนะครับ นี่เลยนะครับ ออกแล้วนะทุกคนนะครับ แต่ช่วงเย็นๆไปแดดจะไม่ค่อยลงนะครับ แม้จะเป็นเวลาหกโมงสามสิบห้านะครับ แต่ก็ยังคงร้อนอยู่ดีนะครับปกติมันคงคงควรจะมืดไปแล้วล่ะหกโมงสามสิบห้าเนาะ แต่มันเป็นดวงอาทิตย์มันไปตกสองทุ่มแทนนะครับ ดังนั้นนะครับฤดูหนาวนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเสื้อกันหนาวไว้ก่อนเลยนะครับ และสิ่งที่ต้องเตรียมตัวอีกต่อไปก็คือ อยู่ในพื้นที่ที่ลมเข้าไม่ถึงนะครับเช่นในรถนะครับ ในรถมันจะรถมันสามารถป้องกันความหนาวได้เฉยๆแต่เวลาที่อากาศมันหนาวๆไปนะมันก็จะทำให้ความเย็นเข้าได้นะครับ รวมถึงเข้าไปอยู่ในบ้านเลยนะครับเพราะบ้านมันสามารถกันความเย็นได้ระดับหนึ่งนะครับ พอมันอุ่นขึ้นมันก็บ้านจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วนะครับ นะครับสาเหตุนี่คือเกิดจากโลกที่มันร้อนนั่นแหละทำให้อากาศแปรปรวนนะครับ รวมไปถึงนะครับการอัปเดตสภาพอากาศใหม่ๆมาเนี่ยก็ยังคงสามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหนึ่งวันนะครับและตอนพรุ่งนี้ทีพรุ่งนี้ก็จะสับกลับมาถ่ายที่พันภาพที่เราจับไว้นั่นแหละ แต่จริงอยากให้มันมีภาพที่มันแบบถ่ายแบบ เป็นอะไร ที่ตั้งมือถือเวลานั้นมันจะได้ลอยสูงแต่ มันไม่ลอยสูงหรอกมันจับไว้ที่สูงเลยนะครับ แบบอันนั้นมันจะไม่หล่นไงนะครับถ้ามันจับแน่นมันมันนะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหลมัน แต่นะครับถ้าเราหลุดมือเอาเสานั้นลงทิ้งอ่ะ ตกแตกเลยนะบอกให้ถ้าอยู่ที่สูงนะครับ วันนี้อัปเดตยาวๆเลยสิบสามนาทีนะครับ แต่ก็ยังไม่พอที่เราต้องการนะครับเราจะต้องการก็นานกว่านั้นอีกนะครับเพราะ บางทีอาจจะต้องพูดเรื่องมากนะครับ วันนี้อีกสี่วันนะครับจะมีการก่ออีกสามวันประมาณกี่ชั่วโมงไม่รู้จะมีการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนนะครับแต่ถ้าเริ่มต้นนะครับ วันที่สิบจะมีการเกิดขึ้นของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับระดับ นะครับ หย่อมเอลนะครับ แล้วมันมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สองจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการขยายตัวอยู่ที่สามเมตรต่อวินาทีนะครับ และพอเวลา มันก่อตัวไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของลมพายุ อาจจะแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ แม้จะไม่ใหญ่แต่เวลามันก่อตัวไปนานๆทีเนี่ย มันก็จะทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้เป็นขนาด ก้อนเมฆที่ใหญ่ได้นะครับ ในเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็คล้ายๆกับว่ามันมีขนาดไปแล้วสิบแปดกิโลเมตรนะครับก็พอๆกับเมฆพายุฝน คะนองแบบหนึ่งเซลล์นะครับแบบเซลล์เดียวนะครับก็ประมาณนั้นเลย นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับเมฆฝนคะนองแบบเซลล์เดียว นะครับ นี่คือหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าผ่านไปหนึ่งวันล่ะ ก็จะยิ่งใหญ่มีขนาดหนึ่งวันนะแค่วันหนึ่งก็มีขนาดถึงสองร้อยกว่ากิโลแล้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ เพราะว่า นะครับแต่ลมก็ยังไม่ได้แรงมากพอที่จะทำแต่ลมก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ความกดอากาศต่ำนะครับพอวันที่สิบสามนะครับมันก็จะกลายเป็นพายุเปชั่นนะครับ ก็จะทำให้เกิดพายุเหมือนกับทำให้เกิดลมหมุนใหญ่ขึ้นทำให้เกิดพายุฝนคะนองลมลมแรงได้นะครับ แล้วพายุหมุนเขตร้อนมันทวีขึ้นนะครับขึ้นฝั่งเวียดนามวันที่สิบสี่นะครับ เมื่อมันขึ้นฝั่งเวียดนามนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับมันก็จะกลายจากนั้นมันก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อน เอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ลมกระโชกแรงมาก่อนเลยนะครับ แล้วเมฆและก่อนก็คือ ตั้งแต่การเห็นเมฆที่มันไกลๆแต่ แต่โชคไม่ดีที่มันเกิดในกรุงเทพที่มันแบบตอนกลางคืนเนาะ จากนั้นลมกระโชกแรงฝนตกหนักร้องผ่าได้นะครับ ถ้าทุกคนเป็นบ้านนะครับ ฝากคอมเมนต์ไลค์กด subscribe ไว้ให้เป็นกำลังใจกับการ์เด้นนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเลย ขอบคุณครับ
อย่าลืมว่านะครับ หลังจากวันที่สิบสามไม่ใช่นะครับ หลังจากที่ปิดเทอมวันที่สิบถึงยี่สิบเก้านะครับ เราต้อง ชดเชยกับเวลาที่เสียไปนะครับ ถ้าเรา ลืมหนึ่งคลิปก็แปลว่าต้องชดเชยเพิ่มหนึ่งคลิปเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ